ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้าราชการเนี่ยมาปฏิบัติงานนะครับโดยมาลงชื่อปฏิบัติงานแล้วแต่ว่าไม่อยู่โต๊ะทำงานนะครับตรงนี้เนี่ย ผู้บังคับบัญชาจะสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูแนวคำวินิจฉัยในประเด็นนี้กันนะครับ ในข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับ นายเฉื่อยนะครับยกตัวอย่างนายเฉื่อยนะครับเป็นพนักงานเทศบาลตำแหน่งนิติกรระดับ 5 ได้รับมอบหมายจากนายกเทศมนตรีให้ยกร่างเทศบัญญัติของเทศบาลให้เป็นปัจจุบัน และรับผิดชอบงานคดีเกี่ยวกับการค้างชำระภาษีอากรโดยให้รายงานความคืบหน้าทุกเดือนนะครับโดยข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่านายเฉื่อยเนี่ยมักมีพฤติกรรมมาลงลายมือชื่อในสมุดลงเวลาปฏิบัติราชการนะครับในตอนเช้าและในเวลากลับ แต่ไม่อยู่ปฏิบัติงานที่โต๊ะทำงานของตนเองนะครับโดยในตอนเช้าส่วนมากก็จะนั่งพูดคุยกับผู้อำนวยการตอนสายก็ไปคุยกับพนักงานขับรถบ้างไปห้องสมุดบ้างนะครับส่วนตอนเที่ยงก็จะไปรับประทานอาหารกับภรรยาและจึงกลับเข้าสำนักงานนะครับต่อมาเนี่ยนายกเทศมนตรีรับทราบถึงพฤติกรรมดังกล่าวจึงมีคำสั่งลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรงไล่ออกจากราชการเนื่องจาก วงเล็บหนึ่งเนี่ยขัดคำสั่งหรือหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่สั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบด้วยกฎหมาย และวงเล็บ2ไม่ถือและปฏิบัติตามระเบียบและแบบธรรมเนียมของทางราชการและละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร นายเฉื่อยเห็นว่าคำสั่งลงโทษนั้นเนี่ยรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับจึงนำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครองขอให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษดังกล่าวนะครับ โดยศาลปกครองเนี่ยได้มีแนวคำวินิจฉัยศาลปกครองสูงสุดนะครับที่อ 789/2558 ดังนี้ 1เนี่ยการที่ผู้ฟ้องคดี นะครับได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบ แต่กลับละเลยไม่เอาใจใส่ในงานดังกล่าวและมาลงชื่อปฏิบัติงานแล้วแต่ก็ไม่อาจปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ ถือเป็นการขัดคำสั่งหรือหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ที่สั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบด้วยกฎหมายเป็นการทอดทิ้งหน้าที่ราชการโดยไม่มีเหตุอันสมควร แต่การที่ผู้ฟ้องคดีไม่ดำเนินการยกร่างเทศบัญญัติตามที่ได้รับมอบหมายให้แล้วเสร็จนั้นมีผลเพียงทำให้เทศบาลจะต้องบังคับใช้เทศบัญญัติที่ไม่เป็นปัจจุบันเท่านั้นแต่ไม่ถึงกับทำให้เกิดผลเสียหายอย่างร้ายแรงกับเทศบาล 2. ส่วนงานการติดตามคดีการค้างชำระภาษีอากร นายกเทศมนตรีเนี่ยได้เรียกงานดังกล่าวคืน กรณีจึงไม่อาจถือได้ว่าเป็นการขัดคำสั่ง หรือการหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง ตามข้อ 9 วรรค 2 ของประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาล เรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวนการลงโทษทางวินัย การให้ออกจากราชการ การอุทธรณ์และการร้องทุกข์ ลงวันที่ 10 มกราคม 2545 แต่อย่างใด 3. สำหรับการมาลงชื่อในสมุดลงชื่อปฏิบัติราชการ โดยไม่อยู่ที่โต๊ะทำงาน แต่จะอยู่ในบริเวณสำนักงาน หรือในบริเวณที่สามารถติดตามได้นั้น ถือเป็นการละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการ โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ซึ่งเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง และไม่เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ราชการ ประกอบกับไม่เข้าลักษณะเป็นการละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อในคราวเดียวกัน เป็นเวลาเกินกว่า 15 วัน โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรตามข้อ 13 วรรค 2 ของประกาศฉบับเดียวกัน 4. พฤติการของผู้ฟ้องคดีจึงเป็นความผิดฐานไม่ถือและปฏิบัติตามระเบียบและแบบธรรมเนียมของทางราชการ อันเป็นความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง ดังนั้นเนี่ยการที่นายกเทศมนตรีมีคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ อันเป็นโทษทางวินัยอย่างร้ายแรง จึงเป็นการใช้อำนาจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายพิพากษาเพิกถอนคำสั่งลงโทษไล่ออกจากทางราชการดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นในคดีนี้เนี่ยศาล ปกครองนะครับมองว่าเป็นคดีเป็นความผิดวินัยนะครับ เป็นความผิดวินัย แต่เป็นความผิดวินัยที่ไม่ร้ายแรงนะครับ คำสั่งไล่ออกจากราชการเนี่ยศาลให้เพิกถอนคำสั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่มาลงชื่อปฏิบัติงาน แต่ว่าไม่อยู่ปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ เป็นการกระทำความผิดวินัยนะครับ แต่เป็นผิดวินัยที่ไม่ร้ายแรงนั่นเองนะครับ